วันนี้ค่ะที่หอประชุมอาคารกิจกรรมนักศึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คณิสรา ทันสุนทรสกุล อธิการบดีเป็นประธานเปิดการอบรมการดับเพลิงขั้นต้น การป้องกันอัคคีภัย และการอพยพหนีภัย ในสถานการณ์ภาวะฉุกเฉิน เพื่อให้นักศึกษาที่อาศัยอยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัย มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการป้องกันอัคคีภัย การดับเพลิงขั้นต้น สามารถเอาตัวรอดเมื่อเผชิญเหตุในสภาวะฉุกเฉิน สามารถช่วยเหลือผู้อื่นค่ะเมื่อประสบอัคคีภัยได้อย่างทันท่วงที ตามมาตรฐานที่กำหนด รวมถึงการสร้างเครือข่ายด้านการจัดการภัยพิบัติระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี กับหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งผู้เข้าอบรมค่ะประกอบด้วยนักศึกษา ผู้นำนักศึกษาหอพัก นักศึกษา บุคลากรเจ้าหน้าที่ รวมจำนวนทั้งสิ้น 500 คน โดยมีการจำลองเหตุเพลิงไหม้ค่ะเพื่อซักซ้อมวิธีหนีภัย การอพยพย้ายคน และการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ซึ่งจะช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจและความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน สร้างทัศนคติที่ดีและความเชื่อมั่น เมื่อเจอภาวะฉุกเฉิน สามารถระงับเหตุและปฏิบัติตนตามมาตรฐานที่กำหนด โดยมีเจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครอุดรธานี เป็นวิทยากรในการอบรมครั้งนี้ค่ะ
หญิงสอง